ความจริงเรื่องเงินเฟ้อที่โคตรสวนทางกับความรู้สึก คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเงินเฟ้อคือปีศาจร้ายที่กัดกินเงินในกระเป๋าทุกคนให้จนลงเรื่อยๆ ใช่ไหม แต่คุณรู้ไหมว่าในวิกฤตเงินเฟ้อที่ว่านี้ กลับมีกลุ่มคนที่ได้เปรียบและรวยขึ้นอย่างคาดไม่ถึง กลุ่มผู้ชนะคือคนที่มีหนี้ระยะยาว ดอกเบี้ยคงที่ เช่น หนี้บ้าน หนี้ธุรกิจ เพราะเมื่อเงินเฟ้อสูง มูลค่าของเงินในอนาคตมันลดลง หนี้ก้อนเดิมที่เคยดูเยอะๆ ก็จะดูเบาลง เมื่อเทียบกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อ เคยรู้สึกไหมว่าหนี้ก้อนเดิมมันดูจ่ายง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน แต่ในทางกลับกัน คนที่มีเงินออมเป็นเงินสดเยอะๆ หรือฝากไว้ในบัญชีธนาคารเฉยๆ คือผู้แพ้ตัวจริง เพราะอำนาจซื้อของเงินออมคุณจะถูกกัดกินไปเรื่อยๆ ทุกวัน แล้วคุณล่ะกำลังเป็นคนกลุ่มหลังนี้อยู่หรือเปล่า สรุปคือเงินเฟ้อไม่ใช่แค่ศัตรู แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนมือความมั่งคั่ง ถ้าเข้าใจจะได้เปรียบ แล้วคุณล่ะครับกำลังอยู่ในสถานะไหน และมีวิธีปรับตัวรับมือกับเงินเฟ้อนี้ยังไงบ้าง มาแชร์ประสบการณ์และถกกันในคอมเมนต์เลย